เอาไฟไฟก่อน
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง ซี บี สี่ร้อย Thailand นะครับผมหลังจากห่างหายไปนานนะครับผม ช่วงนี้โควิดนะครับผม โควิดไอคอนจะแดกคอตายนะครับตอนนี้ <laughs> นี้ก็จะมาเปลี่ยนโซ่สเตอร์คุณปู่นะครับผม ดูครับ <coughs> ดูสเตอร์หลังครับ โอ้โห เอารถใครมาครับ ดูครับดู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  ซี บี หกห้าศูนย์นะครับผม สีแดงน่าจะเป็นปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับผม มาต่อกันที่คุณปู่เราเหมือนเดิมครับผม ดู โอ้โห ดูข้างหน้าครับ เหลืออีกเยอะ แต่ก็เริ่มไปนะครับผม เริ่ม เป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับผม นี่ก็ ห้าโมงเกือบหกโมงนะครับผม นี่ครับ
เจ้าหน้าเปลี่ยนอยู่บ่
เปลี่ยนสิ ดี ไอ ดี นะครับผม ดี ไอ ดี ยังไม่เทเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็สเตอร์นะครับผม หน้าหลังนะครับ เพิ่งสั่งมา นี่ ทีมงานผมเองครับ
โอ้
เย้ย สร้างโขงนะครับผม ดูภายนอกไม่รู้นะครับผม เสียนะครับนี่ เสียรถไถครับผม
พ่อเอา
นี่รถดูครับ มีเยอะเหมือนกันครับผม เป็นรถเล็กนะครับผม
เต้นหน้าเปลี่ยนอยู่เลยตัวนี้
เปลี่ยน เดี๋ยวรอบนี้สิเก็บไว้เลยอันนั้นนะ โอ้ย หาใส่ยาก บ่แล้วสิหาเก็บขอตอนไว้
คำแล้ว
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคุณปู่ครับ นี่ ไปใส่ชิวมาใหม่ครับผม เป็นโม่งนะครับ ยังเดิมๆอยู่นะครับผม ต่อครับผม นี่ก็คือสเตอร์หลังนะครับผม สเตอร์หน้าโอ้ยสเตอร์หลังเหมือนกันครับผม อือหือ ดูเขี้ยวครับ สเตอร์หน้าครับผม ตัวนี้จะเป็น สิบห้า สี่ สองครับผม ตัวในรถก็สิบห้า สี่ สองเหมือนกันครับผม นี่ก็เริ่มจะค่ำนะครับผม มาต่อครับผม โอ้โห มืดค่ำอะไรกันทีเดียวแล้วครับผม เดี๋ยวไก่เสร็จแล้วครับผม สเตอร์นะเปลี่ยนเรียบร้อยครับผม มือตึ๊บครับผม
พี่เห็ดแล้วมันนี่ มุมมืออีกแล้ว
มุมมืดครับผม
พี่ไม่ยังทำพี่ เรื่องอะไรมีของเลยโอ้ย ดูดู บอกนี้มาคำนี้มาคำ
ค่ำไม่ได้หาโมงยังว่ามาค่ำโอ้ เลิกงานหาโมงก็มาเลย งัดอย่างเดียวครับผม
นี่ตัวไหนโอ้
มันมีหลอกมันอยู่มันอีกขอปั๊บโหลด
นี่ดอกตัวไหนในอื่นเนี่ย ตรงตรงอยู่ว่าตัวไหน
บอเออตรงแล้ววันนี้เออ
เขาบ่เขาเบรก เขาบ่
บอเข้าแล้ว
เขาแล้ว จะไปขี่มันเด้อหยากกว่านี้
<laughs>
มันได้ว่าหยากก็คำ
เราต้องช่วยทีมงานนะครับผมเราต่อสตรอไปก่อนนะครับผม
ขี้มันเปรี้ยวยามงัดไป เบิดสภาพกำลังมาโรงงานใหม่ เนาะหัวหน้าฟ้า
โอ้โห มืดค่ำเลยครับผม
ไทยเป็นไทย
ถ่ายเป็นถ่ายครับผม ตอนนี้เหลือขั้นตอนใส่โซ่อย่างเดียวนะครับผม
โอ้ใส่สวยอยู่ตัดอยู่เด้อ
ใส่โซ่แล้วมาตัดอีกด้วยนะครับผม
เบิ่งความยาวมันก่อนเนาะ
แล้วก็ต้องวัดด้วยครับผม
ยาวมันสั่นกันพอดีในการอยู่เนาะ เดี๋ยวก่อน
บ่พอดีแล้ว ตอนนั้นก็ยังได้ตัดเนาะ
เป็นพอดีในการอยู่แล้ว
โอลิงใส่มันขึ้นเก่าแล้วโอลิงก็นำหาตลอดเด้อ
อืม อะไรอีก เด้
ฮะ
มีข้างเดียว เดียวทางใน
มันคือมีข้างเดียวเนาะ
นี่ข้างในข้างนอกนี่นี่
อ๋อ
เด้ นี่เอา
เย้ยเอาเอ็น
ใส่เกียร์ไว้ไปปลดเกียร์ด้วย
ห่วย อันนั้นยังบ่ทันใส่อยู่
บ่สิดึงสูไปก่อน โคตร
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับผม โอ้โห ใส่กิ๊บตัวเดียวครับผมนี่ ตัวนี้ครับผม รู้สึกว่ามันจะใส่ยากเหลือเกินนะครับผม โซ่ทองครับผม หน้าสี่สอง ห่อย หลังสี่สอง หน้าสิบห้าครับผม ความเร็วก็สองร้อยบวกครับผม <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับผม เทสนะครับ เทส อืม โอเคครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม